งามเว้ย
เป็นหยัง
โอ้ย ถ่าย อันนี้ล่ะ ถ่ายรูปไปลงเฟซ ลงเฟิร์สนำเขานี่ล่ะ เอ้า ก็ถือหยังมานี่ กล่อง โอ้ หอม เป็นตาแซ่บแต่นัวเนี่ย หอมตุงตวงซะล่ะ เป็นตาใส่ตำบักหุ่งแซ่บกะดอก
แซ่บอยู่
เอา เจ้าคือว่าเจ้าบ่กินปลาร้าซะ
ว้าย บ่เคยกินปลาร้าจักเทื่อล่ะ กินแต่ปลาแดก
กินแต่ปลาแดกว่า เอ้ย
เออ ใช่แล้วเนาะ บ่เคยเห็นคือกัน
ขนาดชีวิตมันน่ะสนุกสุขสบายแท้ มันบ่คือเฮาเด้ มันไปเที่ยวมาดึกๆ ดื่นๆ เมียมันบ่เคยบอกมันจักเทื่อนั่น เห็นบ่ บ่มีเงินบ่มีทอง มันก็บ่จ่มจักเทื่อนั่น มันสบายกว่าเฮาบุญตัว
โอ๊ะ อ้อบ่เว้านำหรอก เว้าไปกะ
เอา บ่เว้าก็บ่เว้า
ไปตลาดหรอก
ฝากซื้อปลาทูเค็มหน่อยเด้อ
เอาเค็มหน่อยหรือเค็มหลาย
ว้ายเนาะ มันมีเค็มหน่อยเค็มหลายอีกบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
ว้าย อันนี้ก็ซื้อมาโลด เก็บเอากับปลาทูเค็มนะเฮา ดำ
ซุมื้อนี้เขาเจ้ารักสุขภาพกันเนาะ ตื่นเช้ามาเขาก็ไปปั่นจักรยาน ไปเดิน บางคนเขาก็มักวิ่ง วิ่งสี่วิ่งห้า เก้านี่คือสิเต็มแล้วละ โอ้ เขาเจ้าเว้า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งอีหลีเนาะ มึงแน่ อีนายอันนี้ อายุก็สิย่านส่ำเอื้อยนี่ล่ะ เอื้อยว่า เขาไปเสริมจมูกเสริมคางไหม ว่าผู้งามแท้ เนาะ งามเนาะ ขอเงินผัวจัก 500,000 นี่ ไปเฮ็ดคือเขา ผัวเอื้อยก็สิบ่อยากได้เมียงามอยู่บ่
ว้าย
ว่าบ่
ฮะ 500,000 โอ้ย เขาแต่งผู้ใหม่ 300,000 หนึ่ง งามกว่าเจ้าอีก เหลือ 200,000 เขาไปหาเลาะสว่างอยู่
เธอ หมู่ฉันแหม ปีใหม่ผัวเขาซื้อของให้เมียเขา ของเธอบ่เป็นหยังดอกเนาะ ปีกายนี่ก็บ่ได้ซื้อให้ ปีก่อนก็บ่ได้ซื้อให้ ปีนี้เธอบ่ซื้อก็คือสิบ่เป็นหยังดอก
จั่งซั้นก็บ่เอาดอกเนาะ
ว้าย ปึก เว้าใส่ซื่อๆ ก็ปึกคักเนาะ